เส้นทางแห่งผลกรรม ตอน เสียงสะอื้นในเงามืด ยามค่ำคืนในห้องเช่าเก่าๆ ชั้นสองของตึกไม้ริมคลอง มักจะมีสายลมเย็นๆ พัดลอดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง และพัดเอาเสียงกระซิบแผ่วเบา มาให้หญิงสาวชื่อพลอยได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนมีเสียงเด็กร้องเบาๆที่ปลายเตียง ทั้งที่ทุกครั้ง เธอพยายามบอกกับตัวเองว่า ไม่มีอะไรหรอก หูแว่วไปเอง แต่เสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้นทุกคืน เหมือนมันจะรู้ว่า เธอกลัว และมันค่อยๆใกล้เข้ามาทีละนิด พลอยอายุ ยี่สิบห้า ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆ เธอเป็นคนขยัน ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทมากนัก แต่ก็ปากเก่ง และมีเสน่ห์มากพอให้ผู้ชายหลายคนเข้ามาในชีวิต เธอเคยรักใครหลายคน แต่ก็ถูกทิ้งซ้ำซาก จนหัวใจด้านชา กระทั่งปีที่ผ่านมา เธอได้ตั้งครรภ์กับคนที่คบหากันได้เพียงสามเดือน ในตอนนั้น เธอไม่ได้สนใจว่าผู้ชายคนนั้นจะดีหรือไม่ เธอคิดเพียงว่า ท้องตอนนี้มันเป็นภาระ เงินก็ไม่มี ผู้ชายก็หาย เธอจึงตัดสินใจไปทำแท้งที่คลินิกเถื่อนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในซอยเปลี่ยวหลังตลาดไหน ทำแบบเงียบๆโดยไม่บอกใคร แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น แต่มีดวงวิญญาณหนึ่งที่รู้ และเริ่มจดจำเธอทันที ที่ลมหายใจแรกของเขาถูกปลิดทิ้ง หลายเดือนผ่านไป พลอยไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นอีก จนกระทั่งคืนหนึ่งหลังเลิกงาน เธอเดินกลับห้องในความมืดที่มีเพียงเสียงสุนัขเห่าหอนเป็นเพื่อน ทันทีที่เปิดประตูห้อง กลิ่นอับชื้นก็พุ่งเข้ามาเป็นกลุ่มควันเย็นๆ ทั้งที่ตอนเช้า เธอเพิ่งเปิดหน้าต่างระบายอากาศไว้ กลางคืนวันนั้น ขณะที่พลอยกำลังหลับ เธอได้ยินเสียงบางอย่างมาจากปลายเท้า เสียงนั้นเบามาก เหมือนเสียงลูกแมว แต่กลับมีจังหวะเหมือนเสียงคนสะอื้น เธอสะดุ้งลุกขึ้นเปิดไฟ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย เธอหัวเราะแห้งๆกับตัวเอง ฉันคงเหนื่อยเกินไป แต่หลังจากคืนแรก เสียงนั้นไม่เคยหายไปอีกเลย สองสัปดาห์ต่อมา ในเช้าวันหนึ่ง พลอยกลับจากทำงานกะดึก เธอเห็นหน้าห้องของตัวเอง มีอะไรสีน้ำเงินตกอยู่ เธอหยิบขึ้นมาดู มันคือลูกบอลยางเล็กๆ สำหรับเด็กอายุไม่ถึงหนึ่งขวบ มันสะอาดเหมือนถูกวางไว้ใหม่ๆ เธอยืนมองด้วยความงง เพราะในตึกนี้ไม่มีเด็กเล็กๆอยู่แม้แต่คนเดียว เธอโยนมันออกไปนอกหน้าต่างทันที คืนนั้น ตอนตีสาม มีเสียงลูกบอลกลิ้งไปมาบนพื้นไม้เก่าๆของห้อง กลิ้ง กระแทกฝาผนัง กลิ้งกลับมาอีกครั้ง เธอฝืนลืมตา ในความมืดเธอเห็นลูกบอลลูกเดิม ลูกที่เธอโยนทิ้งไปแล้ว วางอยู่ข้างหมอนของเธอ หัวใจเธอหล่นวูบ ความเย็นไหลผ่านสันหลัง เหมือนมีมือใครลากลงไปอย่างช้าๆ เธอคว้าผ้าห่มมาคลุมหัว รอจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น จึงลุกออกจากห้อง คืนนั้นทั้งคืน เธอนอนไม่หลับแม้แต่นาทีเดียว จากวันนั้น พลอยเริ่มมีความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในห้องเสมอ แม้จะไม่เห็นตัว แต่เธอรู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆเธอ หลายครั้งรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่ปลายเตียง มีน้ำหนักเบาๆกดลงมา เธอกลัวจนตัวแข็ง เธออยากจะลุกหนี แต่ขาขยับไม่ได้ คืนนั้น เธอพยายามหายใจลึกๆ และแอบเหลือบตามองไปที่ปลายเตียง เธอเห็นเงาเล็กๆ รูปร่างคล้ายมนุษย์ นั่งขดตัวเงียบๆ ไม่ขยับ ไม่หายใจ ไม่พูดอะไร แต่พลอยรู้ รู้แน่นอนว่า เงานั้นกำลังจ้องหน้าเธออยู่ คืนต่อมา เธอมักฝันซ้ำๆ เหมือนเดิมทุกคืน ความฝันนั้นเต็มไปด้วยความมืด บนพื้นมีเลือดสดๆไหลเป็นทาง และตรงกลางมีเด็กทารกตัวเล็กมาก นอนขดตัวเหมือนกำลังหนาว ผิวซีด ดวงตายังไม่เปิด เด็กคนนั้นจะยื่นมือเล็กๆที่ซีดยิ่งกว่ากระดาษ มาหาเธอ แล้วกระซิบด้วยเสียงเบาๆ เหมือนลมหายใจสุดท้าย แม่ เธอสะดุ้งตื่นทั้งน้ำตา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก พลอยไม่เคยเป็นคนอ่อนไหว แต่ความฝันนั้นทำให้เธอหายใจติดขัด เหมือนความผิดที่เธอหลบหนีมาตลอด ตามไล่ล่าอย่างช้าๆ มืดมน และเงียบงันเหมือนอากาศในคลินิกเถื่อนในวันนั้น พลอยทนไม่ไหว เธอตัดสินใจไปหาแม่หมอคนหนึ่งที่เพื่อนเคยพาไป เธอไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีเหตุผลให้ปฏิเสธอีกแล้ว แม่หมอมองหน้าเธอเพียงครั้งเดียว ก็ถามว่า หนูทำเด็กไว้ใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนค้อนหนักหลายกิโลฟาดลงบนหัว พลอยตัวสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แม่หมอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งและช้าๆ เขาตามหนูมา เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร เขาไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีโอกาสเกิด เขาจำแค่ใบหน้าแม่ กับความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายได้เท่านั้น พลอยหน้าเสีย มือเธอสั่นราวกับคนเป็นไข้ แล้วเขาต้องการอะไรคะ เขาไม่ได้จะทำร้าย เขาแค่เรียกแม่ เพราะหนูไม่เคยรับรู้การมีอยู่ของเขาเลยต่างหาก แม่หมอจุดธูปและวางถ้วยน้ำกลางห้อง เปลวไฟสั่นไหว เหมือนมีลมพัดทั้งทั้งที่ประตูปิดสนิท ให้เขารู้ว่าหนูยอมรับเขา ให้อภัยตัวเอง แล้วเขาจะสงบ คืนนั้นพลอยกลับมานั่งกลางห้อง มองถ้วยน้ำที่เธอวางไว้บนพื้น เธอหลับตา พนมมือแน่น เสียงสะอื้นของเธอเบาและสั่น แม่ขอโทษ แม่ผิดเอง แม่ขอโทษที่ไม่ให้หนูเกิดมา ถ้าหนูได้ยิน แม่อยากให้หนูรู้ว่า แม่คิดถึงหนู แม่เสียใจจริงๆ ครั้งแรกที่เธอยอมพูดสิ่งที่เก็บไว้ในหัวใจมาตลอดหนึ่งปี วันนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่พลอยหลับได้อย่างสงบ แต่ก่อนจะหลับ เธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงของเด็กตัวเล็กๆ ที่กระซิบเบาๆเหมือนหิมะหล่นบนพื้น ขอบคุณแม่ หลังจากนั้น เธอไม่เคยได้ยินเสียงเด็กร้องอีก ลูกบอลก็ไม่กลับมา เงามืดปลายเตียงก็หายไป แต่บางคืน ในช่วงตีสี่ ยังมีสายลมเย็นพัดผ่านหน้าเธอ เหมือนมีมือเล็กๆ แตะเบาๆ ไม่ใช่ความน่ากลัว แต่เป็นเหมือนการลาจากที่อ่อนโยน หลายเดือนต่อมา พลอยยังคงทำงานเหมือนเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไป คือหัวใจของเธอ เธอไม่มองผู้ชายเหมือนสมัยก่อน ไม่มองความรักแบบเล่นๆ เธอระวังทุกก้าวในชีวิตมากขึ้น และบางวันที่เธอยืนมองเด็กทารกในร้านอาหาร เธอมักจะยิ้มเศร้าๆ โดยไม่มีใครเข้าใจว่าทำไม เธอรู้ดีว่า กรรมที่เธอเคยทำไม่ใช่สิ่งที่ใครมาลงโทษ แต่เป็นความผิดที่ย้อนมาตามหลอกหลอนจากในหัวใจของเธอเอง เพียงแต่ว่า กรรมครั้งนั้นมีรูปร่าง มีเสียง และมีเงาที่นั่งรออยู่ปลายเตียงในคืนที่มืดที่สุด ทุกวันนี้เมื่อมีสาววัยรุ่นจากร้านใกล้ๆ คุยเล่นกัน ถึงเรื่องความผิดพลาดหรือการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม พลอยจะบอกพวกเธอเสมอ อย่าทำอะไรโดยไม่คิดนะ ชีวิตหนึ่งชีวิต เขารอให้เกิดจริงๆนะ อย่าให้ต้องมีใครเรียกหาแม่ ในความมืดเหมือนที่ฉันเคยเจอ เธอไม่เคยเล่าความจริงทั้งหมด แต่ความกลัวนั้น ความรู้สึกผิดนั้น ยังคงทิ้งรอยบางอย่างไว้ในจิตใจของเธอ รอยที่เหมือนเสียงเด็กกระซิบเรียก แม่จ๋า อยู่ในความทรงจำที่ไม่เคยหายไป และมันจะอยู่กับเธอ ตราบเท่าชีวิตเธอยังมีลมหายใจอยู่บนโลกใบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวของกรรมที่คุณไม่เคยรู้